ครับนี่ท่าเรือท่าดินแดงนะครับ ท่าดินแดงแล้วนะครับตอนจากท่าราชวงศ์นั่นเองนะครับข้ามเรือมานะครับ จะตรงต่อไปนะครับ โอเคนะครับ
ครับช่วยกดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
นั่นก็คือ ข้างหน้าที่เห็นก็คืออู่รถเมล์สาย 20 นั่นเองนะครับ สาย 20 สาย 20 ไปป้อมพระจุลนั่นเองนะครับ ป้อมพระจุลจอมเกล้านั่นเองนะครับ โอเคนะครับ นิ่งมานะครับ นิ่งมานะครับ โอเคนะครับ ได้ยินเสียงรถเมล์ชัดเจนไหมนะครับ แสดงว่า ก็คือเก็บบรรยากาศได้ดีนั่นเองนะครับ มืดไหมนะครับตอนนี้ประมาณ6 โมงนั่นเองนะครับ6 โมงเช้านั่นเองนะครับ ของวันที่ 12 กันยายน 2568 นั่นเองนะครับ โอเค ได้ยินเสียงคนชัดเจนไหมนะครับ